สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ คุณอยู่กับเรือนขวัญและคุณเชอรี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งการแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เหล่าคนบันเทิงตั้งใจทำขึ้นก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงเช่นเดียวกับพี่ยิ่งยงค่ะ และนี่คือบทเพลงที่มีชื่อว่าน้อมส่งสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะโดยนักร้องลูกทุ่งหัวเรือใหญ่อย่างพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพร้อมด้วยศิลปินลูกทุ่งภายใต้ค่ายเพลง RMS ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแพรวาพัชรีนะคะโยโย่ซีมนมาศค่ะคุณรักลุ่งโรจน์นะคะแล้วก็อีกมากมายค่ะได้พร้อมใจกันมาถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงนี้เพื่อแสดงความอาลัยถวายสมเด็จพระพันปีหลวงโดยพี่ยิ่งยงบอกว่าในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นประสบกนิกรชาวไทยคนหนึ่งค่ะขอใช้ความสามารถที่ตัวเองมีในเรื่องของการร้องเพลงนำมาแสดงความอาลัยถวายสมเด็จพระพันปีหลวงเพื่อส่งเสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัยค่ะซึ่งในช่วงที่ร้องเพลงต้องบอกว่าศิลปินทุกคนต่าง พยายามจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ไหลนะคะเพราะว่าเนื้อหาของบทเพลงนั้นถ่ายทอดไปในเรื่องของความรักความเสียสละและความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรค่ะ โดยศิลปินทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกเป็นบุญและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเกิดบนผืนแผ่นดินไทยประเทศที่มีพ่อและแม่ของแผ่นดินทรงรักและเมตตาประสบกนิกรค่ะ
ในนามศิลปินลูกทุ่งนะครับก็ได้ทำเพลงขึ้นมาก็เป็นเพลงที่ น้อมรำลึกถึง พระพันปีหลวงนะครับ ด้วยความที่เราเป็นลูกของท่าน พอมาถึงตอนนี้พระองค์ท่านได้ ลาพวกเราไปเรารู้สึกเสียใจและก็รักพระองค์ตลอด ทางบริษัท IMS ก็ได้ทำเพลงนี้ให้พวกเราได้มาขับกล่อมขับร้องเพื่อน้อมรำลึกพระองค์ท่านครับเพลงนี้ชื่อว่าน้อมส่งสมเด็จพระพันปีหลวง รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลง ถวายพระองค์ท่านนะครับจะขอ ทัศถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ครับ
คุณผู้ชมคะไทยรัฐกรุ๊ปขอเรียนเชิญปวงชนชาวไทยทุกท่านร่วมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นอัครศิลปินและผู้ทรงธำรงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทย พบกับสกู๊ปพิเศษในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวางจำหน่ายวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ค่ะขอเชิญชวนทุกท่านเก็บสะสมหนังสือพิมพ์ทั้ง 3 ฉบับที่มี cover wrap พิเศษเป็นลายผ้าไทยอันงดงามซึ่งสื่อถึงพระราชกรณียกิจในการฟื้นฟูหัตถศิลป์ไทยไว้เป็นมรดกคู่แผ่นดินฉบับวันที่ 9 พฤศจิกายนพบกับสกู๊ปพิเศษ Queen of Style พระสิริโฉมแห่งสยามทรงใช้แฟชั่นและความงามเป็นเครื่องมือการทูตอันทรงพลังสามารถซื้อหนังสือพิมพ์ได้นะคะที่ 7-Eleven ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลกว่า 1,700 สาขาหรือว่าร้านแผงหนังสือนะคะต่างๆทั่วประเทศหรือสั่งออนไลน์ผ่าน Shopee ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าคุณผู้ชมจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นะคะชาวบ้านหลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางค่ะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยมานานหลายเดือนแล้วนะคะเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าพี่น้องในพื้นที่หลายพื้นที่พากันกังวลอย่างมากค่ะกับผลกระทบที่จะได้รับจากพายุคันแมกกีจากประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะซึ่งหลายคนต่างก็เตรียมส่งสิ่งของไปช่วยเหลือแล้วก็พากันส่งกำลังใจกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะรวมไปถึงนักแสดงจิตอาสาอย่างพี่เล็กฝันเด่นค่ะต้องบอกว่าพี่เล็กเป็นจิตอาสาที่เสียสละเวลาเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดเวลาจริงๆค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเวลานี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยจะทำหน้าที่จิตอาสาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่บริเวณท้องสนามหลวงอยู่แล้วนะคะแต่ยังคงเป็นห่วงพี่น้องที่มีบ้านติดอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะกลัวว่าน้ำจะท่วมสูงนะคะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมกันไม่มากก็น้อยค่ะโดยพี่เล็กฝันเด่นค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่ารู้สึกเป็นห่วงจริงๆยิ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็รอลุ้นอยู่ว่าไทยเราเองจะได้รับผลกระทบจากพายุคันแมกีมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ยังถือว่าโชคยังดีค่ะที่พายุนั้นเริ่มมีกำลังอ่อนตัวลงฝนไม่ตกมากอย่างที่กังวลกันค่ะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะยังคงเป็นห่วงพี่น้องในภาคกลางด้วยค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งพวกเขานั้นเจออยู่กับปัญหาน้ำท่วมขังมานานกว่า6เดือนแล้วนะคุณผู้ชมยังมีอีกหลายบ้านหลายคนที่ส่งข้อความมาหานะคะบอกว่าเครียดมากๆเพราะที่บ้านเขามีทั้งเด็กคนแก่แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะพี่เล็กบอกว่ายอมรับเลยนะคะตอนนี้เป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจชาวบ้านมากๆค่ะหรือว่ากลัวชาวบ้านจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบางรายเนี่ยเขาบอกเลยว่าหมดเนื้อหมดตัวอยากจะคิดสั้นก็มีก็อยากจะวอนหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็หน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวสักทีค่ะ
ปัญหาเนี่ยมันต้องเป็นปัญหาที่ ต้องช่วยกันแก้ไขอ่ะคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดจะมาบอกว่าให้ประชาชนยอมรับ ว่าคุณอยู่ท้ายเขื่อนอยู่ริมน้ำคุณนะแต่ในยุคนี้มันมีอะไรที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้แล้วไงถ้าเกิดเป็นเงินที่เก็บมาจากภาษีประชาชน ก็ใช้ไปเถอะเพื่อประชาชนไม่มีใครว่าหรอกมันไม่ใช่เงินส่วนตัวไอ้เรื่องน้ำท่วมมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดโดยเฉพาะที่อยุธยาเนี่ยมันมีมานานแล้วไง แล้วเราสังเกตปีนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยมีอัตราการฆ่าตัวตายหรือว่ามีอะไรภาวะโรคซึมเศร้าอะไรเยอะมากนะเราจะเห็นน่ะถูกป่ะฉะนั้นต้องช่วยกันตรงนี้ผมก็พูดในมุมคนไทยด้วยกันว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้อย่างเต็มที่นะครับและอะไรที่พวกเราเนี่ยพอจะ support สนับสนุนหรือว่าแบ่งปันกันได้เนี่ยก็จะไปหาไปให้กำลังใจกันนะครับมันอาจจะไม่ได้มากนักแต่ก็เต็มที่
คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ขออัปเดตอาการพี่สมรักคำสิงกันหน่อยนะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบค่ะเมื่อปลายปี 2567 เนาะ
ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็กลับมาเป็นครูสอนมวยแบบจริงจังแล้วด้วยค่ะ
อืมจ้ะ
ทางด้านลูกสาวอย่างน้องเบสบ้างดีกว่าออกมาบอกว่าตอนนี้คุณพ่อสบายดีแล้วก็คุณพ่อแข็งแรงแล้วนะคะอยู่บ้านก็สอนมวยไปแบบ enjoy เลยค่ะณตอนนี้ happy ดีแล้วจริงๆเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากเก็บเอาเรื่องคุณพ่อมาคิดอะไรเยอะค่ะพอโตขึ้นแล้วก็แยกแยะได้เป็นส่วนๆนะรวมๆแล้วทั้งคุณพ่อและตัวเองตอนนี้ครอบครัวมีความสุขดีค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์คุณผู้ชมกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นคู่นี้เขาชอบไปทำกิจกรรมด้วยกันมีคลิปออกมาด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันบ่อยๆตกลงแล้วเป็นอะไรกันงานนี้ค่ะน้องเบสยอมรับตอบมาแบบชัดๆเลยว่าฟังดีๆนะคะคุณพี่ไม่ได้มีการกิ๊กกันค่ะเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะแล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
status คือโสดสนิทแบบสนิทมากมากด้วยค่ะ
อืม
ใช่คือเราเป็นคนที่ชมชอบคนหล่อ ใช่ไหมพี่แจ๊คใครๆก็รู้ <laughs> ว่าเบสชอบคนหล่อพอเห็นคนหล่อปุ๊บมันไปเองอะแบบอุ้ยคนนู้นหล่ออุ้ยคนนี้หุ่นดีเสียงในหัวดังเลยแบบอุ้ยหล่อหล่อหล่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็แบบว่าทำหน้าทำตา แต่หนูไม่รู้นะว่าจริงหรือแสดงหรือว่าคอนเทนต์หรืออะไรไม่รู้ต้องไปถามเขา
สรุปเป็นเพื่อนกันนะคะ
เป็นเพื่อนกันค่ะใช่
ยังอย่าเพิ่งเชียร์ให้เป็นแฟนเนาะ
ดีแล้วเป็นเพื่อนกันอะดีแล้วไม่เลิกกันใช่ตอนนี้ทำงานหาตังค์กันก่อนหนูก็ไม่มีแฟนเขาก็ไม่มีแฟนหนูว่ามันก็ทำงานเสริมกันไปดีแล้วใช่
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะเป็นสิ่งดีๆที่เติมเต็มให้กัน
ค่ะ